สวัสดีครับผม บี จี เอฟ Society กับนรกยกกระจายนะครับผมวันนี้นะครับจะให้มาดู น้องเหลือแค่นี้ โอ้โห ตายแล้วนะครับตู้นี้ยังแข็งแรงอยู่ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวสามตัวนี้จะลงบ่อแล้วนะ เตรียมตัวจะทำบ่อแล้ว นะครับ อันนี้ย้ายมาอยู่ในนี้นิดหน่อยนะครับ เปิดไฟน้องกลัว นะครับส่วนข้างล่างก็เหมือนเดิมยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ได้เปิดไฟขี้เกียจเปิด ข้างล่างนะครับห้าตู้แล้ว อันนี้นะครับอนาคตนะครับเดี๋ยวจะเอาไว้ กักปลานะครับกักโรคปลาแล้วก็กักปลาที่ซื้อมาใหม่นะครับอันนี้เอาหินอะไรแช่ไว้เดี๋ยวน้องปลากัดนะครับ จะลงมาอยู่ในนี้แทน อ่า แล้วนะครับคลิปนี้ที่ตั้งใจมาถ่ายเนี่ยเรื่องนี้เลยนะครับ คือปลาผมอ่ะมันป่วยจำได้ไหมตัวหนึ่งนี่ตอนนี้น้องหายแล้วเห็นไหมเอ่ย วายดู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  แต่ มันมีตัวที่ป่วยแต่ผมฝืนครับ ตอนนี้น้องเจ็บหนักมากนะครับแล้วลามไปทั่วเลยนะครับสี่ตัวเนี่ยช็อตแบ็กผมโดนด้วยเนี่ยนี่ตัวโปรดผมเลยเนี่ยลูกคนโปรด ผมชอบเวลามันว่ายนะนู่นอันนู้นตัวโปรดเมียนะครับตัวเล็ก แหม ป่วยไปอีกสี่ตัวเพราะความดื้อนะครับไม่อยากเอาออกมานะครับ เลยกลายเป็น ติดไปอีกสี่ตัวนะครับนี่แหละผลที่ผมบอกว่าถ้าเจอปลาไม่สบายให้รีบเอาออก นะครับรีบรักษาก่อน ก่อนที่จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนช่างสังเกตนะคือตัวผมเองผมก็ เห็นเนี่ยว่าน้องเขาไอ้นี่นะลายๆแต่ว่าผมไม่เห็นว่าเป็นเยอะ ผมก็เลยไม่ได้ออกมาเห็นแค่คีบหลังนิดเดียวนะครับกะว่าจะรักษาข้างในนั้นเลย แต่ไม่ใช่เลยนะครับดูดิลามมาหมดเลยนี่ แดงนี่เปื่อยนะครับ นี่แหละต้นสาเหตุที่เวลาใครเขาเจอปลาป่วยเนี่ยเขาถึงแยกออกมาเลย นะครับเพราะถ้าเกิดว่าฝืนเอาไว้ไว้เนี่ยนะครับน้องจะพากันป่วยหมดแล้วก็จะตาย ในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น เลี้ยงปลาก็ต้องดูแลเขาดีๆหน่อยนะครับเขาหนึ่งชีวิตเราหนึ่งชีวิตนะพูดทุกคลิปเลย นะครับก็เอามาเตือนกันไว้แล้วกันนะครับปลาป่วยให้รีบแยกคลิปนี้จะมาสั้นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปขับแก๊ปแล้วนะครับว่างงานแล้วตอนนี้งานที่บริษัทเสร็จเรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรครับเอามาฝากแค่นี้แหละว่า เวลามีปลาป่วยให้รีบเอาออกนะเดี๋ยวน้องจะพากันป่วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจบด้วยนี่ตู้นี้สวยๆจัดใหม่ แต่ตู้นี้ก็สวยนะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูสักนิดนึงดีกว่า นะ <laughs> ว่าจะไปแล้วอยากโชว์อยากโชว์ นะครับ นี่โอ้โหตู้นี้ยังแจ่ม นี่เดี๋ยวน้องเทวดานี่ยังคิดอยู่นะครับแฟนว่า เดี๋ยวจะให้ย้ายตู้นะครับ แต่ตู้นั้นอ่ะสวยและกำลังดีนะครับ สำหรับวันนี้จบด้วยตู้นี้เลยแล้วกันสวัสดีครับ